ดูปลาที่ปล่อยนะครับ ทั้งปลาดุกปลาหมอปลาซิว น้ำใส เห็นตัวปลา รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ อากาศร้อนๆมานั่งที่สระ ปลาทำจำได้ กับอาหาร ปลาหมอนี่เพียบเลยครับตอน น้ำ มา ปลาหมอก็เยอะ อันนี้ก็มีปลาดุกด้วยเลี้ยงคละเคล้ากันไป ก็เอาไว้หน้าแล้งนะปลาหมอนี่ก็น่าจะประมาณ นะครับ ปลายหนาวนะครับน่าจะพอดี อาหารก็เป็นทั้งอาหารเม็ดอาหารธรรมชาติ จริงๆ ที่ปลาหลากหลายก็จะเป็นการออกกำลังให้กับปลา